สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องพาส่องเลขมหาลาโภเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของยออินเตอร์ คนคอหวยแล้วก็คนศรีเกษมาฝากนะคะพี่น้องเด้อ ยออินเตอร์นี่เข้ามาสามงวดซ้อนแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะสามโตค่ะพี่น้องคะงวดที่แล้วนี่ก็เข้าสามตัวโตด งวดนี้เอามาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องคะ สำหรับคนที่ติดตามแอดยออินเตอร์นี่ก็สิฮู้เนาะ ว่าของเพิ่นนั้นแม่นจริงอะไรจริงเด้อค่ะพี่น้องคะ บ่ได้โม้ของแท้แน่นอนค่ะพี่น้องคะ ข้างหนึ่งบนข้างหนึ่งล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คันสิเอาให้เบิ่งทีละตอนก็คือมันโตเล็กไปก็ขยายให้เบิ่งใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ สามตัวบนให้มาเก้าสองหนึ่ง แปดสองสี่ สองเก้าเจ็ด ห้าเก้าแปดแล้วก็เก้าสองเจ็ด สองตัวบนก็สองห้าสองหกสองแปดค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสองปีหกสี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ล่างนั้นเด่นศูนย์กับเจ็ดค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ ต่อไปเป็นของคนคอหวยงวดที่แล้วเนี่ยก็เข้าสามตัวโตดเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคนคอหวย แต่ว่าใบนี้เป็นของ เป็นเลขล่างค่ะพี่น้องค่ะเด่นล่าง วิ่งหกตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้หกสามหกหนึ่งหกห้า สองหนึ่งสองหกสองห้า แปดหนึ่งแปดสามแปดศูนย์แล้วก็แปดห้า ตัวเน้นของเพิ่นก็เป็นหกสามสองหกแปดห้าแล้วก็แปดหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ใบแรกนี่คือเด่นล่างเนาะค่ะเพิ่นสิเฮ็ดมาสามใบ เด่นล่างเด่นบนแล้วก็สามตัวบนค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเนี่ยเข้าสามตัวบน ให้แค่สามหางเข้าสามตัวโตด วันนี้ก็เอามาฝากคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นลงให้ก่อนหวยออกตลอดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขออกประมาณสองสามมื้อ เพิ่นก็ลงให้เลย ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดคนคอหวยค่ะต่อไปเป็นของคนศรีเกษ งวดที่แล้วนี่หลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคนศรีเกษนี่ ให้เขามาหลายงวดค่ะแต่ว่าเลขก็บ่หลายหาง งวดนี้ให้เก้าแปด แปดสามแล้วก็แปดหก ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอกำลังใจนิดๆหน่อยๆ ขยายให้เบิ่งตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เก้าแปดแปดเก้านี่ ลอตเตอรี่วางแผงนี่ฟ้าวไปหาเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่า เลขเก้าแปดแปดเก้านี่มันเป็นเลขของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อายุเพิ่น ดังเบิดปีค่ะพี่น้องค่ะ เลขนี้ เจ้ามือนี่สิอั้นตลอด ลอตเตอรี่วางแผงก็ฟ้าวไปกวดเอาก่อน ก่อนมันสิเบิดก่อนค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า